ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อก่อนก็พุงใหญ่อย่างนี้แหละ
อ่ะวันเนี้ยวันเนี้ยที่เราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยนี่ถ่ายชั่วโมงแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
แล้ว เออดีขึ้นกว่าเก่า
นะ
ว่ายว่ายว่ายได้ไกลขึ้นแบบไม่ต้องหยุดกลางคัน
อ่า
อ่า
แล้วในความคิดของเรา ในชก่อนที่เราจะมาเนี่ย เรามีความคิดนะว่า ในชั่วโมงแรกเนี่ยเราต้องเรียนได้อะไรเมื่อกี้ตอนต้นชั่วโมงลืมถาม
ชั่วโมงแรกชั่วโมงแรกเนี่ยก็ต้องอยากเรียนการหายใจแล้วก็อยากเรียนยังไงเรียนฟรีสไตล์แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้
ไอ้ลูกมาตกน้ำเป็นไง
ยังยังไงให้ลุกขึ้นมายังไง อ่า คือเมื่อก่อนจะว่ายว่ายแล้วก็
ต้องเงยหน้าขึ้นมาตรงๆใช่ไหม
เออเงยหน้าให้มัน
ตอนนี้ก็ไอ้นี่ได้ละโอเค
อ่าครับ
มี มีอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับพรุ่งนี้มาได้กี่โมงครับ
มาถ้ามาเช้าก็มาเลย
แล้วมาได้กี่โมงครับ
ตื่นเจ็ดโมงอ่ะ
เป็นเจ็ดโมงแล้วแล้วจะมากี่โมงอ่ะ
เจ็ดโมง มาแปดโมงแล้วกันแปดโมง
เรียนรอบแปดโมงเช้า
เออแปดโมงเช้า
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันตอนแปดโมงเช้า
ได้ได้หรือเปล่า
ได้ครับได้โอเคได้ได้
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวสายๆไปไปทำอะไรก็ได้
อ่าอ่า
หรือจะซ้อมต่ออะไรเงี้ยก็ได้
อ่า
แต่มึงจะซ้อมต่อไม่ได้ละแต่ขอดูมีคลาสกันนิดนึงวันนี้ก็ผมจบคลาสแต่เพียงเท่านี้นะ ยินดีนะครับที่ที่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที่ที่ได้ที่ได้สอน เป็นไงบ้างเรียนกับผม
สบายครับสบายไม่ดุไม่ดุ
สบาย ไม่ดุ
ไม่ดุเออกลัวเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเรียนครูครูที่สอนตอนประถมแกนี่ดุโอ้โหตะโกนว่าแต่ก็เด็กมันเยอะนะครูแกดุ
เนี่ย อ๋อ อ่าอ่าโอเคครับ